โหล เองก็ลาเหมือนกันเหรอเฮ้ยสรุปแล้ววันนี้ร้านพี่ยังไม่มีช่างเลยเนี่ยถ้างั้นเนี่ยถ้าเล่นลากันหมดอย่างเงี้ยมันมีออเดอร์เข้ามาเพิ่มไง5เครื่องอะไอ้แพงมันก็ลากลางวันไปแล้วอะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ให้บูมทำก็ได้ไม่เป็นไรเฮ้ยบูม
ว่าไงพี่
มันมีออเดอร์ประกอบคอมมา5เครื่องว่ะ
อือฮึ
แต่ว่าช่างลาหมดเลยตอนนี้พี่ว่าจะให้เองประกอบแทนนะ
โอ้ไม่เอาขี้เกียจ
เอ้าก็ช่วยๆกันไป
โอ้ผมทำธุรการพี่ผมไม่ได้ทำช่าง
แต่ประกอบคอมเป็นไหม
ไม่รู้ไม่ได้
จ้างเครื่องละ100
แมว
100 5เครื่องได้500เลยนะ
โอ้น้อยเกินเติมน้ำมัน500ก็หมดหรอก
เครื่องละ200เอาไหม
เออ
200ไม่เอา
เอาก็ได้เอาก็ได้ห้าเครื่อง1,000
900ได้ไหม
ไม่ได้ให้สัก100กับ1,000มานั่นแหละ
ยังเคี่ยวแต่ว่าไป5เครื่องเดี๋ยวพี่เอาใบออเดอร์ให้5เครื่องสเปคตามนี้เลย
โอเคเดี๋ยวประกอบกัน
ไป โอเคจัดการได้เลย เฮ้ยลูกค้า5เครื่องทักมาเว้ยเฮ้ยอะไรนี่ผมขอยกเลิกนะครับเอ้าชิบหายแล้วประกอบไปแล้วด้วยแม่งเอ้ยลืมเก็บมัดจำด้วยเจ้านี้ไปประกอบให้เขาเลยซวยละไม่น่าเลยชีวิต
1 hour later.
แม่งเอ้ยทำไงดีวะเนี่ย5เครื่องด้วยแม่งเอ้ยยอดแสนกว่าบาทโดนบิดคมกริบบอยบูมมันเสร็จยังวะเนี่ยเฮ้ยบูม
ว่าไงพี่
งานเสร็จยัง5เครื่องอะ
เสร็จแล้วเนี่ย ห้าเครื่อง
ทั้งกองนี้เลยเหรอ
ใช่ห้าเครื่องนี่แหละ
อุ้ยลูกค้าแม่งยกเลิกพี่ว่ะ
เอาไม่ได้ดิพี่ก็พี่บอกผมประกอบแล้วเนี่ยพี่ต้องให้เงินตังค์ผมนะ1,000อ่ะ
ฮะ พี่ให้เองก็ได้ลืมเก็บมัดจำเขาแม่งโคตรสวยเลยครับปะกูเซ็งว่ะแม่งกลับบ้านแล้วไอ้เหี้ย
เย็บ เฮ้ยเป็นไงวะโดนกูเฟซปลอมทักไปซื้อว่ะรู้อยู่แล้วว่าช่างไม่มาน่ะโดนเลยค่ามัดจำก็ไม่เอาว่ะ1,000อยู่ครบครับ